ยังไงก็ตาม แบบนี้ถือว่าผิดกฎ เธออุตส่าห์บอกพวกแกไปแล้วตั้งแต่แรกแล้วว่า ครั้งแรกยกให้ ฉันอยากให้พวกแก รู้จักฉัน ดังนั้น กลับเข้าเรื่องกัน
Take your breath away. Out of mind, there's not much to say. Sometimes the silence guides the mind. So move to a place so far away.